หัวใจนักสู้ของหญิงไทยนะไม่ว่าอยู่มุมไหนเนาะ ฟังแล้วก็มาเป็นพลังกำลังใจกันนะคะพี่น้องขา เบิ่งผักปลาเด้อ เก็บก้อนเก็บก้อนนะคะเดี๋ยวมาเคลียร์หน่อไม้ไปคุยไปเนาะ อันนี้เป็นผัก ไปหาเพื่อน <laughs> แบ่งปันเห็ดนะจะละลายเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกงเนาะ มา ปอกหน่อไม้ไปคุยไปนะคะพี่น้องขา ก็ เอาจริงนะความรู้สึกนะคะ บทเรียนยายจ๋าอยู่ตรงนี้ยายจ๋าได้พูดคุยกับเพื่อนพี่ๆหลายๆคน หลายเรื่องราวที่มันโผล่ออกมามันเหมือนกับความรู้สึกว่าโอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอนี่มันเป็นความจริงนะคะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ เราโชคดีที่ไม่ได้เจอ และหนึ่งสิ่งนะคะการได้มาพูดคุยตรงนี้ เนาะหนึ่งปลดปล่อยตัวเอง สองหลายๆคนบอกว่า เป็นสิ่งที่เจ็บและอมทุกข์พูดไม่ได้แต่ไม่เคยลืมมันก็เลยกลายเป็นความเจ็บปวดและคอยทำร้ายตัวเองเสมอยามตัวเองนิ่งเงียบเขาเรียกว่าคิดอยู่คนเดียวเก็บอยู่ในอกคนเดียวเนาะ ถามว่าทำไม ถึงปล่อยวางไม่ได้นะคะ คนเราไม่ได้เจอไม่รู้หรอกความรู้สึกนั้น บางคนอาจจะเก่ง และวางได้นะคะแต่บางคนเนาะ เวลาว่าง แล้วหนึ่งอายุมากขึ้น แล้วสองสุขภาพร่างกายก็เริ่มป่วยนะฮะ และเราก็ไม่มีใครเนาะมันก็จะมีความวนเวียน ความคิด ที่เหมือนเขาเรียกว่าคนแก่แล้ว เวลาว่างนึกถึงเรื่องเก่านะบางคนเห็นไหมพอ คนที่บ้านยายจ๋ายายเนาะ พอเขาตอนหนุ่มเราไม่เคยเห็นความเจ็บปวดของเขาเลยนะ พอแกอายุมากแกลืมอัลไซเมอร์ แกกลับไปจำความทุกข์ตั้งแต่วัยสาวโดนผัวตีโดนผัวมีชู้นะลุกขึ้นมาเอา มีดไล่ฟันผัวเพราะตอนนั้นไม่เคยทำไม่ได้ทำยายจ๋าว่ามันเหมือนเป็นเรื่องคาใจ เป็นแผลคาใจแต่ว่าตอนสติดีๆเนี่ย เขาเก็บความรู้สึกได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ลืมเลยมันกลับกลายเป็นการฝัง เข้าไปในความรู้สึกข้างในเนาะอันเนี้ยนะฮะ แล้วตอนที่แกหมด เขาเรียกว่า แก่ขึ้นเนาะ ความจำแกกลับไปย้อนจำสิ่งเจ็บปวด เห็นหน้าผัวเอามีดฟันผัวเลยไล่ฟันผัว <laughs> เพราะเป็นอัลไซเมอร์แล้วเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยายจ๋าจูนใจแม่เสมอแม่เอ้ยตั้งสตินะ พยายามตั้งสติปล่อยวางเพราะถ้าเกิดว่า อายุมากไปแก่ไปบางคนคนแก่ อยู่นาน สติเขาดี นะคะเพราะพยายามให้เขาเรียกว่าไงฝึกเนาะ ฝึก เนาะไม่ฟุ้งซ่านนะคะ เหมือนกับไม่เจ็บความเจ็บไว้กับตัวเพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองนะเรื่องแบบนี้เอาจริงนะมันเป็นเรื่องหนึ่งที่เหมือนกับบำบัดจิตอะนะเหมือนกับบำบัดจิตตัวเองนะคะ พยายามที่จะ รักษาหัวใจตอนเนี้ยตั้งแต่เรารู้สึกมีสติดีๆโอเคความรู้สึกมันเจ็บปวดคิดถึงแล้วร้องไห้นะคะคิดถึงแล้วพูดออกมามีความรู้สึกได้พูดได้คุยได้ระบายออกมาแล้วมันไม่มีอะไรคาใจแล้วมันจะไม่ไปเจ็บจุก แล้วมันจะไม่ทำร้ายตัวเองให้ตัวเอง ป่วยเนาะ อย่าลืมนะจิตเป็น นายนะสำหรับคำนี้มันคือความจริงนะโอ้ยปอกหน่อไม้ด้วยพี่น้องเอ้ยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าจิตใจเราหมองเศร้าร่างกายเราก็จะเริ่มถดถอยก็จะไม่อยากสู้อะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีจิตใจที่ กำลังใจขึ้นมาจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นมา แล้วเราจะมองมันอย่างเข้าใจ เนาะแล้วค่อยแก้ไปทีละอย่างนะคะ เพื่อที่จะ ปลดปล่อยความทุกข์ด้วยตัวเองอ่ะจากจะว่าไงเนาะ ประมาณนั้นไหมปลดปล่อยความทุกข์ด้วยตัวเองที่มันคาแล้วก็ฝังใจไว้ นานนม นะคะเนาะ ยายจ๋าก็หวังว่านะคะที่เราได้มาพูดคุยกันพี่น้องหลายๆท่านแล้วก็มาฟังเรื่องราวหลายๆท่านแล้วเปรียบเทียบตัวเองดูนะคะ ว่าเราไม่หนักถึงเขา เราก็อโหสิเถอะเนาะเพื่อที่จะให้เรารู้สึกดีขึ้นกับตัวเองนะคะวางเถอะความเจ็บปวดแล้วหาทางออกทางอื่นให้กับตัวเองเนาะ จริงๆ ชีวิต มันสั้น เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ถึงวันไหน แต่วันนี้เรายังมีความเจ็บปวดในใจ แล้วเราจะมีความสุขได้ยังไงให้กับตัวเองพี่น้อง นะคะ วิ่งตามคำพูดคนอื่น ฟังเสียง คนอื่น จากคำชมนะคะจากสิ่งดีๆคำพูดดีๆแต่เราพอเราไม่ได้ยินคำนั้นปั๊บเราจะรู้สึกว่าแย่ อันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่เรายังฝากความสุข ไว้ที่คนอื่นลืมความรู้สึกของตัวเองนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกอยู่กับตัวเองให้เป็น แล้วก็คุยกับตัวเองซิในความรู้สึกว่าเราต้องการอะไรจริงๆ ความสุขง่ายๆ นะ อย่างเงี้ย ได้พูดได้คุยนี่คือความสุขของยายจ๋านะคะ ได้ส่งกำลังใจแล้วก็ได้กำลังใจจากพี่น้อง ลองหาสิ่งรอบตัวของตัวเองดูนะคะ คุณค่าอย่ารอให้คนอื่น มาให้เรา คนไม่รักจะทำดีให้ตายเขาก็ไม่รักนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมารักตัวเอง เราต้องเห็นคุณค่าตัวเอง ถามหน่อยเถอะ ทุกคน บอกเสมอนะคะว่า เนาะว่าอยากให้คนอื่นเห็นคุณค่านะคะ แล้วตัวเองล่ะ คำเนี้ย ทำไมถึงฝาก ความรู้สึกหรือคุณค่าที่ทำให้มีพลังเพราะคนอื่นชม นะคะแล้วตัวเองล่ะ เหมือนกับว่าเนี่ยไม่มีใครรักวิ่งถามหาแต่ข้างหน้า แล้วตัวเองล่ะทำไมไม่รักตัวเอง สุดท้ายเจ็บเป็นสุดท้าย เราตายเราก็ตายคนเดียวนะคะผัวเมียเนาะรักกันแทบตาย เราตายเขาก็ไม่ตายด้วยกับเราหรอกพี่น้องเอ้ย นะคะ ลูกเต้าก็เหมือนกันเรารักเขาแทบตาย เลี้ยงเขามาจนโตพอโตขึ้นมาเขาก็ต้องไปสู้ชีวิต เป็นของเขานะคะถามว่าเขารักไหมเขาก็คงรักแหละ แต่ความผูกพันหรือว่าภาระหน้าที่ที่มันตามขึ้นมาโตขึ้นมามันก็จะ ทำให้ ห่างหายกันไปเนาะ ยอมรับตรงนี้นะคะ เหมือนยายจ๋าเนี่ยรักแม่แทบเป็นแทบตายรักแม่นะ แต่สุดท้ายเราก็ ต้องเลือกชีวิตที่จะเดินแล้วก็มองคุณค่าที่เราทำได้ คุณค่าที่เราทำได้ก็ตรงที่ว่า เราอยู่ตรงนี้ถึงจะอยู่ไกลนะคะ เราก็ช่วยในส่วนเป็นเงินเป็นทองเนาะถามว่าแม่เจ็บป่วยเนี่ยเงินทองความรู้สึกนั้นน่ะมันทำให้เราหาย เศร้าไหมหายห่วงใยไหมไม่นะคะแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่ง เนาะที่ซื้อใจแล้วก็ ดูแลเขาได้ เพราะ เราทำ ทุกอย่าง พร้อมกันไม่ได้นะคะ และเรายังโชคดีมีพี่มีน้อง คอยดูแล เนี่ยก็เหมือนหลายๆคนที่ฟังแล้วพูดเนี่ยความเศร้าทุกข์ในคนไม่สมหวังแห่งความรัก นะวิ่งวายวายทำดีแทบตายทำไมเขาไม่รักฉัน นะฮะ แต่พอพูดไปพูดมาสุดท้ายคนที่รักหรือว่าคนที่นิดๆหน่อยๆที่ทำให้เรายิ้มได้หนึ่งลูก สองคนคนหนึ่งนะคะ เนาะที่มันมีอยู่แหละใกล้ตัวเราเนี่ยนะ แต่เราอ่ะบางทีอ่ะความทุกข์ความ ทุกข์ใจเราอ่ะมันไปผูกมัดกับความ คิด ติดคำถามตัวเองว่า ทำไมเธอไม่เข้าใจ นะคะอันนี้มันยาก มันยากจริงๆ ถ้าเราเปลี่ยนความคิดจากคำว่าทำไมมาถามตัวเองให้ถามว่าเออเนาะ ก็เขาเป็นกันอย่างนั้น นะคะ เขาเป็นกันอย่างนั้น เราเข้าใจเราก็สบายใจ เพราะว่าไม่มีอะไรเลยนะจริงๆไม่มีอะไรได้ดั่งใจ ถึงแม้จะมีเงินก็ตาม ถึงแม้ นะ ไม่มีอะไรได้ดั่งใจ ไม่มีใครทำอะไร อาจจะมีคือช่วงสบายใจไปเป็นอย่างๆต้องบอกอย่างนี้นะคะแต่ ไม่มีใครทำ ถูกใจเราได้ ทุกอย่าง อย่างที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้จุดนี้แหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกแย่ยายจ๋าบางทีก็แวบนึงแต่พอคิดแล้วเนาะ เราต้องยอมรับเพราะเราทำไม่ได้ นะคะเราต้องยอมรับในสิ่งนี้เพราะ เรายังพึ่งเขานะไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วเราสั่งคนนั้นคนนี้นะคะ เรายังพึ่งเขาต่างคนต่างพึ่งกัน เนาะ เพื่อที่ความคิดเหล่านี้มันเป็นความคิดที่ดู ยังไงอะเพื่อที่จะให้เราสบายใจนะคะพี่น้องขา เนาะ ได้เยอะเลย แกงหน่อไม้เดี๋ยวจะไปตำแล้วก็ต้มไว้นะคะแล้วก็จะแกงพรุ่งนี้หม้อใหญ่ เผื่อลูกเผื่อพี่ปองด้วยเนาะ ใส่ผักป่า <laughs> ทำอาหารป่าให้เขากิน อันนี้หน่อไม้ข้างบ้านเพื่อนนะเนี่ยไม่ได้ไปป่านะคะ หน่อไม้ประดับ <laughs> เนาะคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนเนาะที่เข้ามาคุยแล้วก็รู้สึกมีพลังกำลังใจสู้หลายเรื่องราวแล้วเปลี่ยนความคิดหันมารักตัวเองเนาะนี่แหละถึงเวลาละ ที่เราจะเปลี่ยนความคิดของเรานะเพราะว่าแรงกระตุ้นจากยายจ๋ามันจะไม่มีประโยชน์เลยนะคะถ้าพี่ๆทุกท่านเนาะพี่ๆแม่ๆทุกท่านไม่ไปทดลองดูนะคะ เนาะ และพอทดลองปั๊บแล้วมาบอกส่งต่อขอบคุณจริงๆเนาะให้ยายจ๋ามีกำลังใจที่ได้อยู่ตรงนี้ ได้มาพูดคุยแล้วก็ขอบคุณเจ้าของเรื่องราวเนาะที่ ได้ฝากให้ยายจ๋าเป็นกระบอกเสียงกับเป็นช่องทางได้มาพูดคุยได้ระบายและได้ส่งกำลังใจถึงอีกหลายๆคนที่ยังอยู่ในมุมมืดออกมาค่ะพี่น้องคะมุมมืดมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมุมมืดนี้เราเลือกที่จะไปกลัวนะหันหน้าเข้าข้างฝาเองออกมา เพื่อตัวเราเองนะคะ หยุดเถอะความคิดนี้หยุดเถอะ เก็บเงียบแล้วเจ็บอยู่คนเดียวหยุดเถอะนะทำร้ายตัวเองนะคะอยู่คนเดียวโดยสิ่งที่มันเกิดเข้ามามันผ่านไปแล้วเนาะ ใครก็ช่วยเราไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่ออกมา จริงๆเราเท่านั้น ตนเป็นที่พึ่งของตน ยิ่งหัวใจพลังกำลังใจยิ่งสำคัญนะ โอ้ยได้ไม่น้อยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีพลังกำลังใจเนาะ กับหลายเรื่องราวแล้วก็มีสติ ที่จะออกมา ป้องกันความเจ็บปวดเนาะ กับโรคซึมเศร้า กับความทุกข์ในหัวใจ กับความเจ็บ ที่มันผ่านมาจงคิดว่าทุกอย่างมันผ่านมาแล้ววันนี้เรามีชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองดีกว่าไหมดีกว่าว่า มีชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะมานั่งนึกคิดเก็บแต่ความเจ็บปวด แล้วเราจะมีความสุขได้ยังไงพี่น้องคะ ได้แล้วโหหลายเด้อนี่ ได้แกงหม้อใหญ่คุณน่ะเห็ดก็ได้มานะคะ เสร็จแล้วก็จะมาแกงอ่อมใส่กับยอดอันนี้เด้อ เบิ่งเด้อ นะพรุ่งนี้ถึงจะเด็ดทีเดียว เดี๋ยวจะเด็ดเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะลวกด้วยเนาะอันไหนลวกไว้นะคะถึงไม่ได้กินก็ นี่อันนี้ ยอดโฮปนะคะ อันนี้เป็นยอดผักสามง่าม นี่อันนี้เป็นยอดผักสามง่าม ที่ได้เก็บมากินครั้งแรกพี่น้องคะ ไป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 จัดการก่อนเด้อบ๊ายบายค่ะ